ข้าวเหนียวถุงหนึ่งจ้า
ส้มตำค่ะ ส้มตำพี่สายหาดจอมเทียนซอยห้านะคะ ทุกคน มีโอกาสมาพัทยานะคะ ก็แวะมานะคะ ร้านนี้เป็นร้านประจำของหญิงนะคะ สำหรับเพื่อนๆถามหญิงว่าหญิงไปสั่งส้มตำร้านไหน น่ากินจังนี่แหละร้านนี้แหละ หาดจอมเทียนเดี๋ยวเบิ่งปลาแดกแล้วเนี่ยนะ หอมห่วยห่วยพี่น้องสีน้ำตาลเลย ส่วน
ค่ะ
ส่วนผสมกับปลาแดกต้มค่ะ กะปิแน่
ไปค่ะตำไป
กระเทียมดองแน
ตำใส่แซ่บ
่จ้ะ กระเทียมดองแล้วแน่กะปิแน่ อันนั้นอันนี้แน่แล้วใส่แน่ผงชูรสสามซอง ขนอแน่อันนั้นอันนี้แซ่บสรุปละซื้อโลดค่ะแซ่บ นัวเป็นใส่ได้แซ่บเนี่ย โอ้อันนี้ใส่หอยดองเขาตำตำลาวนะคะ แต่ว่าเขาเขาเน้นขอหอยดองเพิ่มไม่ใช่ตำมั่วนะ อันนี้เป็นตำลาวนะ อร่อยเหมือนกันค่ะ เคยเคยกินเหมือนกันตำลาวใส่หอยดองนะคะ ป๊าดสีสัน สีอันนี้น่ากินกว่าตำไทยไทยเมื่อกี้นะ อืมอันนี้น่ากินมากค่ะทุกคน น้ำลายหกเลย เฮ้ยแซ่บ เอาสั่งได้สะใจมากเลย ตำลาวใส่ปูดองน่ากิน เนี่ย ทุกคน พี่อะไรนะ พี่เจนเหรอ พี่เจนมาดูไอ้ซื้อไปซื้อส้มตำเมื่อวานถุงเล็กๆอ่ะหกสิบบาทเนี่ยมาดูไอ้ของพี่ หาดจอมเทียนเราดูขาย อันนี้หกสิบเหมือนกัน
พ่อเอาข้าวเหนียวมาให้หน่อยห่อหนึ่ง
หกสิบเหมือนกันแต่ดูเนี่ย จนสวด คุมปริมาณเนี่ย พี่เจนใช่ไหมน้องเจน พี่เจนหรือน้องเจน ที่ไปซื้อจากกรุงเทพใช่ไหมนิดเดียวหกสิบบาทเนี่ยเนี่ยพัทยาเราได้ขนาดเนี้ยได้เยอะขนาดนี้เลย
พ่อข้าวเหนียวให้แกด้วยนะ
หก หกสิบบาท
ได้ยังคะ
พัทยาเราจะได้เยอะกว่านะคะ ชาวต่างชาติเยอะเยอะค่ะทุกคน
มีสิบบาทไหม
อันเป็นตาหากิ๊กหากากลิ่นคืออย่างในตัวพี่น้อง ฝรั่งหลาย
นัวอะไร ตำซั่วปูปลาร้าเผ็ด
ตอนเราจักบาทใหญ่
ค่ะค่ะไอ้ไม่มีเหรียญ ไปลองหาเหรียญก่อน
ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นตำ
เอาเปรี้ยวหวานไหมหนู
ตำปูปลาร้าเผ็ดเผ็ดอุ้ยน้องมาให้กำลังใจเอื้อนเอื้อขายดีขนาด
จ้า
เออ พี่สาวสุดยอด มายำไหนขายดิบขายดี มายำไหนขายดิบขายดี
พี่บ่ามาอยู่นำมันเป็นสิเนาะ
พี่บ่ามาอยู่น้ำมา ไอ้ อย่ามาจังสันอย่ามาจังสัน โอ้ละละ
โตประหลาดมาอยู่หลานเป็นสิตัวยังไง
เอามา
มีดบาดมือกูซะเนาะสู
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น นั่น
อ่าบ้านั้นน่ะ
อืม
บ้าอย่าได้เงินนะเนี่ยไม่ใช่บ้านะ
ได้อยากได้เงิน
อ่า
นั่นปลาร้าแซ่บๆนัวๆค่ะสีปลาร้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยหอมทวนๆ นะฮะ ปลาร้าปรุงนะคะปรุงแบบอร่อยอร่อยนะคะทุกคน ปลาร้าอันเล่าอันเล่าปรุงละอันใส่แต่ขนมจีนกระแซบได้พี่น้อง โอ้ยโคตรพ่อบอกโม่บักแตงปักแป้งแต่งโม่พี่น้องเอ้ย ตำมังฮงไม่ใหญ่ใส่ซอยห่า เนี่ยตำหกสิบบาทไปใหญ่ เนี่ยหกสิบบาท พี่เจนพี่เจนไปซื้อที่กรุงเทพเมื่อวานเนี่ยไอไอได้ช้อนเดียวนี่นี่พี่ดูพัทยาเนี่ยดู คุ้มเงินพี่ไหมหกสิบบาทเนี่ยเดี๋ยวเบิ้งนี่ เอ้ยถุงบางใหญ่พี่น้องกินหาคนกับเบิด โคตรของโคตรคุ้ม ได้ได้บ่มีตัวนางพี่น้องก็จะสิกินน้ำพี่สาวอยู่ อันใดพุ่นน่ะเอ้ย เดี๋ยวเอามาเบิ่งดูไม่ใหญ่อันนี้ถุงพูนน่ะเห็นว่าถุงหนึ่งน่ะ เจ้าเบิ้งถุงละหกสิบ
เลิศ เนาะ
อ่าตัวเป็นยังสิคู่มือเนาะเอ้ยเนาะ
พ่อของน้องนี่เท่าไหร่
แล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่งนะคะ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง รวมข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมร้อย เอ่อห้าสิบ ร้อยร้อยสิบบาท ยี่สิบบาทไหม
ให้เพิ่นเอาแหนมจักอันหนึงก็ได้ตัวแล้วก็จังทอนแบ่งยี่สิบให้เพิ่นนั่นน่ะ ถ้าเฮาบ่มีทอนอีหลีก็ได้
ของเจ้าตำไทยเผ็ดเผ็ดไหม ธรรมดาแบบกินไม่ได้ ใช่
ให้น้องไปหาแลกเหรียญให้บ่บัดนี้แลกใส่ละ
ไม่แบบอะไรเดี๋ยวเขาไปยังจากของคนหลาย
เซเว่นเขาให้แลกบ่ใหญ่ บ่ให้แลกดอกเนาะ เซเซเว่นอีเลฟเว่นเขาคงไม่ให้แลกหรอก ตำไทย ขายดีมากค่ะระรัวระรัวแบบนี้เลยค่ะทุกคนอร่อยนะคะจอมเทียนซอยห้าค่ะร้านพี่สายนะคะ บอกว่าตามรีวิวน้องหญิงมาเดี๋ยวพี่สายตำให้อร่อยอร่อย ปลาทอดนะคะตัวละเก้าสิบตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะถ้าตัวใหญ่ตัวละหนึ่งร้อยตัวตัวใหญ่มากค่ะกินได้สี่ห้าคนนั่นแหละ ตีนไก่ทอดก็มีนะคะปีกไก่ทอดตีนไก่ทอดข้าวเหนียวขนมจีน
พ่อคิดเงินเลยพ่อส้มตำด้วยครกหนึ่ง
ดูปริมาณส้มตำมะละกอที่เขาให้นะคะคือแกไม่ขี้เหนียวเครื่องเลยนะทุกคนแนะนำนะคะ จากใจของหญิงแนะนำค่ะ หาดจอมเทียนพัทยาซอยห้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ส้มตำยายสายนะคะเดี๋ยวหญิงจะมาถ่ายให้ชมบ่อยๆถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ เขาก็จะให้ช้อนส้อมแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม นะคะเป็นเซตเป็นเซตนะก็มีผัก ดูซิน่ะหกสิบบาท
เท่าไหร่พ่อ